อยู่ที่วัดหนองตาไก้นะครับอนุโมทนา สำหรับท่านที่ชมบรรยากาศ เอาสิผ้า เดินชมบรรยากาศ ภายใน วัดหนองตาไก้นะครับ นะครับมื้อนี้วันเสาร์ ที่สี่ วันเสาร์ที่สี่ เดือน พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ มื้อนี้ก็ อาตมาบ่ได้ไปไสครับมาที่วัดหนองตาไก้ นะครับมื้ออื่นก็สิเดินทางกลับนะมจร อาจสิมาสายจักหน่อยบรรยากาศ อ่า อ่าข้างหลัง ก็จะเป็น ต้นทุเรียนนะครับข้างหลังเป็นต้นทุเรียนสวย ช่วงเวลา สิบหกนาฬิกา นะครับต้นบักทุเรียนต้นนี้นี่ สิบเบิ่งอีกทีผู้ขา เออสิบสามพฤษภาครับหกห้าครับอ่าผ่านมาปี ปีก็อีกจักเดือนแป้งพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกา พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกา เจ็ดเดือนครับหนึ่งปี เจ็ดเดือน นะครับหนึ่งปีเจ็ดเดือน นะครับหนึ่งปีเจ็ดเดือน สมุทรสาครจ้าป๊าดไปไกลแท้ กำลังดีตอนนี้ยายอยู่ยายอย่าง ตอนนี้ตอนนี้ยายอยู่ สมุทรสาครจ้าเออเอาเพิ่นอยู่สมุทรสาคร ต้นนี้หนึ่งปี เจ็ดเดือน สูงก็ลงพี่น้อยเห็นปะ ยกมือขึ้นแถวแรกนี่ เออเขาเรียกว่า บ่บ่ซ้ำต้นสูงก็อาตมายกมือเย็นเย็นมือนี่ คันคันโจโดดน้ำลงนี่ บ่เห็นครับนะบ่เห็นมือ นะนี่เห็นบ่สูงก็ลงพี่น้อยอีก อ่าหลวงพ่อว่าปีหน้าน่าสิออกดอก อ่าทุเรียนต้นนี้นี่สามปีเลยเด้อครับ คันร่วมกับเขาปลูกมาแล้ว เขาปลูกมาแล้วกับประมาณปีสองปี นะมาร่วมกับเขาปลูกลงดินแต่ว่าเขานับจังไดอาตมาบ่ฮู้การนับบักทุเรียนหลวงพ่อ เพิ่นนับบักทุเรียนจังไดนับจากอยู่ถัง หรือนับจากเอาลงดิน โอ้ นะครับอาตมาก็บ่รู้ได้บางคนเนี่ยทุเรียนสี่ปีก็ตามคันอยู่ในกระถางถือว่าคันเอามาใส่ดินเขาเริ่มปีแรกครับ เออฮะ ครับนี่ต้นนี้เด้อ ครับนี่พอเพราะฉะนั้นนี่ โอ้ เนี่ยครับ นี่นี่นี่พอยบนมอกล้องมอกล้องมอกล้อง เออคนออกเห็นทั่วโลกได้เนี่ยเจ้า งามงามเจ้าค่ะงามเจ้าค่ะต้นนี้นี่ หนึ่งปี เขาเฮ้ยบ่สวยจังเลยโจมาเบิ้งมาเบิ้งมาเบิ้งนี่นี่ เฮ้ยกล้องข่อยคุณภาพเยอะเนาะเสียงก็ออกด้วยเนี่ย
เฮ็ดเฮ็ด
พูดพูดอ่ะพูดอ่ะคนเบิ้งเนี่ยบัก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 บุดกระเบิ้ง บักบุดกระเบิ้ง
ไหนบอกว่า
นี่เดี๋ยวบักบุดอ่ะ บักบุดอยู่นั่นพูดอ่ะนี่พยบนนะครับพยบน
เอาว่าว่าว่าเห็นโตคนเดียวนี่
เออ นี่เดี๋ยวโตคนน่ะ
ใส่ใส่โตบอกว่า
นี่ เอาบักบุดนี่เดี๋ยวมันมันเบิ้งบักบุดเนี่ยนี่ห้าคนนี่ห้าหกเจ็ดคนนี่ มันจะเห็นบักบุดอยู่เนาะไม่ได้ท้ายบักบุดเนาะ โอ้นะครับ หันเริ่มหลับหนึ่งไหม ให้พยาบนต้นนี้อย่างก่อนหลวงพ่อเอาให้นี่อย่างไปก่อน ให้พยาบนไหม
ต้นนี้
เราขอ
ต้นนี้
ต้น
โอ้ไปปลูกใส่บุ
ต้นนี้แม่นบ่รุ่นนี้แม่นบ่ โอ้
เจ้ามันไปใส่วะ
นั่นเห็นบ่ บ่เป็นตาให้เธอเนี่ย ให้พยาบนไปสองต้นมายงขีดก็ได้แม่นติ
ไป
มายงขีดเก่าไปแม่นติ
จักบอก
เออให้พยาบนไปงามเจ้าค่ะเอาต่อข่อยสิบรรยายพยาบน
ไปผมสิไปนะ
ไปใส่
แนวมาหนึ่งเขา
เอาไปก็ไปตัวเออไปไป เจ้าจะไปยางพันกล้องเออยางไปยิ้มแท้นะ เออนั่นละนั่นละเห็นบ่ นี่พยาบนนะครับเอองัวหลายที่สุดในบ้านหนองตาไก้ นี่ละพุทธจะขายที่ให้เฮา เดี๋ยวจะอย่าไปไกลหลายอย่าไปไกลหลายเออ เดี๋ยวที่ซื้อที่น้ำเล่าอืม เอานี่หมอนทองครับหมอนทอง อืมหมอนทอง โอ้ ขอบคุณอนุโมทนาญาติโยม
มันสิบ่หอมคุ้มครับ
อืม
แม่ออกสิว่าอันวินสิ
ครับ
แม่ออกสิมาจำศีลวิน
ให้อันไหน
วินแล้ว
บินหยัง
มันได้หอมมัน
หอมทุเรียนตี
บักทุเรียน
ครับ อืมเอา เพราะฉะนั้นเนี่ยญาติโยมคุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้าคุณอาคุณอานะครับ ก็บักทุเรียนแถวนี้แปดเก้าต้นหลวงพี่แบงนี่ กำลังสับ สับต้นกล้วยนอกกล้วย ให้ ให้ให้มันซุ่มซืนครับนี่ เป็นอย่างค่อยสับ ก็คือ อ่า เปลือกกล้วยนี่ทำให้อย่างก็หลวงพ่อ ทำให้ดินมันชุ่มชื้นครับเห็นว่ามันเย็น หนาห้อนครับ อ่าเนี่ยเห็นบ่แต่ละมือเนี่ยหลวงพี่แบงครับหลวงพ่อนี่เพิ่นที่ บำรุงดินอยู่ซุมือได้ครับบ่อยมันห้อน เพราะพื้นที่ของวัดหนองตาไก้นี่มันเป็นพื้นที่ปูน นะเฮ็ดจังไดสิให้บริเวณต้นบัก นี่ต้นนี่ต้นบักล่องกองครับเนี่ยเราบองลงพี่หน่อย นี่ต้นบักมังคุดครับเนี่ยนั่นต้นบักปิงลำไยปิงปองนี่ต้นบักเงาะครับเดี๋ยวให้เบิ่งใกล้ๆเนี่ยบักลิ้นกี้ก็มีครับเอาเดี๋ยวเดี๋ยว ทั้งบักลิ้นกี้บักล่องกองบักนี่นี่เริ่มไปถ้าบักลิ้นกี้ครับนี่ นี่ลิ้นกี้เอา จะได้เห็นทุกต้นครับ นี่คือลิ้นจี่ออกออกดอกเลยต้นหลวงพ่อเนี่ย กำลังสิออกดอกเล่งมันจะน้อยเลยเนี่ย เล่งมันออกดอกคือบ่เล่งก็ออกครับต้นนี้เนี่ย มันสมบูรณ์ครับหรือลองกองก็ลิ้นจี่มีอยู่ สามต้นหนึ่งสองสามครับ นะครับเนี่ยตะกี้ตะกี้นี่มีที่หา เออพ่อ ต้นนี้ว่าท่านใส่กล้วยแต่ว่าหลวงพ่อกับหดสมือเนี่ย เออเนี่ย นี่ต้นลิ้นจี่ครับลิ้นจี่ แต่ว่าอยู่ข้างหลังเฮานี่อยู่ข้างหลังเฮานี่ออกหมากแล้วครับบักลำไยครับ ปีนี้สิดก <laughs> ลำไยมีต้น ที่ที่ที่ รอบวัดปลูกไว้ก้อนแล้วมีนะครับลำไยไม่ต้องห่วงออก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 ลูกแล้วปีกายเนี่ย นะครับ อ่าลิ้นจี่สามต้นครับ อ่าต่อมานี่ นี่บักเงาะครับ บักเงาะมีอยู่สิบต้น แต่ตอนนี้ปลูกแล้วนี่เจ็ดต้นแปดต้น อ่าให้โยมไปอีกสองต้นเนาะพอ ให้ให้หลวงพ่อพ่อครู่มีทีล่านี่ บักเงาะครับบักเงาะบักเงาะเอี่ยงก็ผมเงาะโรงเรียนคือน้าสาร เออทางงานน้าสารถึงเงาะโรงเรียนเลยครับแต่ว่า เงาะเออเออเงาะเงาะโรงเรียนครับนี่เงาะ เงาะอยู่แปดต้นครับ ปลูกในกระถางต้นหนึ่งเนาะ นี่นี่บักลิ้นจี้ครับลิ้นจี้ นะ ลิ้นจี้ ลิ้นจี้มังคุดสามต้นครับมังคุดสามต้นพี่น้อง มังคุดสามต้น อ่ามังคุดสามต้นมึง มังคุดมังคุดอยู่สามต้นครับ นี่มังคุดอ่ามังคุดทางนี้ นี่มังคุด นี่มังคุดกำลังงามครับมังคุดกำลังงาม เนี่ยพี่น้องมังคุด มื้อนี้บ่ได้เอาไม้กันสั้นมาขออภัย หาตัวล็อกบ่มีออกมาอยู่ตัวล็อกบ่มีสงสัยมันหลุดนี่ อ่ามังคุดจักปีก็ผมห้าปีเนาะ อ่าห้าปีมังคุดเนี่ย มังคุดมังคุดก็งามครับพี่น้องมังคุดก็งาม โอ้ นะ มังคุดก็งาม นี่มังคุดเด้ นี่นี่ลิ้นจี่นี่เงาะนี่ครับต้นนี้เงาะครับ เงาะ เงาะ นี่ต้นเงาะครับ ต้นเงาะ อ่า ลิ้นจี่ ลิ้นจี่ลิ้นจี่สามต้นลิ้นจี่พันอย่างนี้มีพันบ่ บ่ได้เขียนไว้เนาะวันที่สิบแปดมิถุนายนหกหกครับ ลิ้นจี่สามต้นงามทั้งนี้นี่ ต้นนี้บ้านทั้งหลังมาอยู่บน บ้านทั้งหลังขายให้ต้นละร้อย มีสามใบ ที่ตายแล้ว เนี่ย อาจารย์ซอยเน่
อืม
ที่ตายแล้ว
เพิ่นเอาให้
เอาให้เลยซื้อร้อยหนึ่ง ซื้อร้อยหนึ่ง อืมต้นละร้อยโอ้ยผมบ่มีคนเอาให้ดอกกันไปร้าน บ่มีเขาถวายให้ที่ตายเขาก็ขายเขา เออ ก็เลยซื้อมาเนี่ยต้นเนี่ย เออยุยุอันนี้ไหมสี่แยกทางโรงพยาบาลนี่ไหม โคกย่างไงนี่ไหม
โอ้เขา
เออร้านนั่นนี่ถามว่าเจ้าอยู่บ้านไหน ผมอยู่บ้านทองหลางครับเจ้ามาขายจักปีแล้ว โอ้ขายหลายปีแล้วอาจารย์ซอยซื้อบอกทุเรียนให้ผมเนี่ย ที่ตายหมดแล้วน้ำมันเข้มว่าหัน เราเอามามาเอาบักทุเรียนมาขายเวลาเวลาหดน้ำย่ำใดนี่ตายหมดเลย
เป็นซา
มันมันเข้ม มันเข้ม
เป็นซาเกียร์
เออนั่นแหละมันเข้มเราก็เลยว่าอาจารย์ซื้อให้เนี่ยนี่ผมบ่บ่มาขายอีกหรอกต้นบักทุเรียนหดน้ำย่ำใดสิตายย่ำนั่นนะ
จะเอาอื่นบ่เป็นหยัง
บ่บ่เป็นหยังบักทุเรียนมันมันบ่มักน้ำเข้ม บองเขาหดเนี่ยมันเข้ม เพราะว่าปลาป่ามันเข้ม เออคันเข้มนี่มันบ่มีปุ๋ย ปูนขาวเขาเขาเจ้าเขาเจ้าบ่ชำนาญขายซื้อบ่ชำนาญในการดูแล เออ เนี่ย เออ ต้นนี้ร้อยหนึ่งนะครับนี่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 มันหันมันมันป่วยเอามันขึ้นมาแล้วตัวเนี่ย เออมันขึ้นมาแล้วนะมันขึ้นมาแล้ว นะ เอานี่เห็นบ่ ทุเรียนนี่พันอย่างพอเนี่ย เออดำๆเนี่ยครับหลวงพ่อว่าพันธุ์พื้นเมืองโอ้เดี๋ยว เออ เออ นี่นี่นี่ นี่ครับ เนี่ย พี่น้อง เหยียบได้ปะหลวงพ่อเหยียบได้ปะกระทบปะ เออ เนี่ยครับบางทีก็บ่อยากเหยียบมันครับนี่ ต้นนี่นี่ พันธุ์ทุเรียนพื้นเมืองหลงมั่งไหนวะเนี่ย เอ่อต้นนี่บ่เคยว่าขาวคือต้นอื่น ก็บอกกับหลวงพ่อว่ามันคือมันคือดำเดี๋ยวหลวงพ่อ
โลกก็บ่เคยงอแง
โลก ต้นนี้นี่โรค มาเลี้ยงกับว่าเข่าบ่จ๋อ นะครับถ้าปลูกมาเนี่ยครับเบาจังเบาเนี่ยพี่น้อง นะ ปุ๋ยกับว่าได้ใส่ต้นเนี่ยเออ ที่สำคัญคือบักทุเรียนนี่คันได้พื้นเมืองมานี่ หนึ่ง กันโรคได้ดี นะสอง บ่งอแง เออบ่งอแง เออแต่ เออแต่ แต่กระปงปงเลื่อยนะ
ปุ๋ยบ่ใส่
ปุ๋ยกับบ่ใส่แต่ว่าใส่มันเนี่ยได้หลวงพ่อ มันก็สิน้อยใจอยู่เด้บ่บ่ใส่บ่ได้เด้ เออพยายามใส่ดินทองใส่เนี่ยเด้อ เอามาห้อยมันเนี่ยเด้อ
ปุ๋ยใบทั้ง
บ่นั่นล่ะนั่นล่ะ
ปุ๋ยบ้านเฮาแหม
เออเอามาห้อยมันเนี่ยนะมันก็จะ
เดี๋ยวก็บ่ได้กิน
คล้ายๆกับรถนะครับคันได้เก้าเก้าสิบห้าเนี่ยโอ้ยเรียนนี่สุดยอดหลวงพ่อ คันเติมได้ อี ยี่สิบเนี่ย <laughs> พ่อซื้อดอกอ๋อพ่อเลี้ยงรถนะครับ <laughs> มีคนแนะนำให้อาตมาหนึ่งอาตมา
บ่เสานี่ครับผมนี่
ถ้าออกมาเนี่ยครับรถเนี่ย พ่อเจ้าวาด วัดกูมิถิล่านี่มีบักหลายขั้นขอเพิ่นอยู่ดอกเพิ่นบ่ให้มีแต่ว่าสิซื้อตืมนะ <laughs> อาตมา อาตมาซื้อรถมานี่เขาเขียนว่า อี ยี่สิบ เนาะ เออก็ว่าเป็นรถเจ้าของดอกรถรถเอื้อยรถพี่ไอ้เออมันตายไปก็เป็นสมบัติของข้าเจ้าเด้อว่าเป็นสมบัติของอาตมาเด้อ อาตมาเอามาใส่ซื้อ <laughs> จะตรวจสอบทรัพย์สินนะเออรถเนี่ยครับ เอ่ออาตมาถ้าออกมาเนี่ยบ่กล้าใส่ อ่าดีอ่าเรียกว่า แก๊สโซฮอลอื่นๆนะก็คือใส่แต่ อี ยี่สิบ ทีนี้ พอไปใส่เก้าสิบเอ็ด นะครับ <laughs> มันโฆษณาน้ำมันเด้เพราะฉะนั้นเฟซบุ๊กจะตัดอาตมาเด้อ พอไปใส่เก้าสิบเอ็ดแห้งขึ้นครับแห้งขึ้นเออ พอไปใส่เก้าสิบห้าครับอุ้ยเครื่องนี่บูดดี นะ เออเขาทาอยู่เออ แต่ว่าเพิ่นแนะนำว่าอาจารย์ คันมันเคยกินเก้าสิบห้าคือคันได้กินอาหารดีๆก็จะกินอาหารดีๆอีกเด้อาจารย์ เพราะฉะนั้นนี่คันเคยจำปลาแดกก็จำปลาแดกคือเก่าละอาจารย์พะนะวายเออ เคยจำปลาแดกเคยจำแก้วจำแก้วคือเก่าละอาจารย์มันค่อยประหยัดพะนะ จะไปอยากกินดอกอาหารแพงๆพะนะ เติมน้ำมันคือกันอาจารย์ มันก็บ่ต่างกันดอกมันแห้งซื่อๆแต่ว่าคันเคยออกเคยเคยเติมแตะเก้าหาคันไปเติม อี ยี่สิบ เครื่องอาจสิบ่ดีปานใดเด้แต่เฮาเคยเติม อี ยี่สิบ อ่าไปเติมเก้าสิบเอ็ด เก้าสิบห้าไปเติมน้ำมันดีๆแพงๆนี่ มันก็อยากกินอีกเด้อาจารย์พะนะเออเข้าทาเว้ย ทฤษฎีนี่อาตมาก็ เติมแต่ อี ยี่สิบ นะครับนะพอประหยัดที่สุดแต่ว่า ประหยัดก็ อี ยี่สิบ นี่บ่แปดห้าครับ แปดห้านี่ถือก็แต่คุณภาพมันก็ต่ำลงมาอีกแต่ว่าอาตมาไม่เคยเติมดอกนะบางคนก็เติม อี แปดห้ากันปตท.หรือบริษัทบางจากเชลหรือบริษัทต่างๆว่า อาตมาโฆษณาให้นี่ก็ เออดีเด้อเติมทุกปั๊มบ่มันเรียกเติมแต่ปตท.เรียกนั่นอาตมาเติมทุกปั๊มครับขอให้มันลงดีที่สุดนะครับเดี๋ยวนี้ก็น้ำมันก็ถือบ่ได้จมให้มหันน้ำมันแพงนะการไปการมาก็โอ้โห มาตะนองตะไก่ตะละเทียเนี่ยถ้าออกมาใหม่นี่นูทางมาครับสองร้อยก็ฮอดนะไปกลับก็ได้ตะเกียออกไม่ไหมเด้อครับ นะแต่มาคือพ่อออกไม่ไหมโอ้ยนูทางขี่มาน้องตะไก่ครับ แต่ว่าขี่มาน้องตะไก่เท่านี้นี่บ่หลุดตะหาร้อย <laughs> ไปกลับ <laughs> เออช่วงขึ้นคักๆมาหันแปดร้อยครับไปกลับเมดครับโอ้สนอกนะขนาดน้ำมันถือได้เนี่ยหันเก้าหายแห่งขี้จังแต่ทีนี้ก็ลงมานี่ก็พ่อเดินทางไปมาได้ครับนี่ นี่เอาเปรียบเทียบอ่าบักทุเรียนคือกันครับ นะ ก็คือรักษาดีๆหลวงพ่อก็พิจารณาเลยคือ อ่าปุ๋ยฝุ่นเฮามันบ่หลาย เออมันบ่หลายแล้วก็คอยทยอยเฮ็ดไปเรื่อยๆครับ เฮาบ่มีต้นทุนก็ซื้อดอก เออบ่มีต้นทุน คันเฮามันเกิดหมากออกหมากมีคนมาซื้อหมากแล้วเนี่ยมันสิมีต้นทุนไปหนาเด้ เออขยับขยายพื้นที่ซื้อที่ก็ได้เด้เนี่ยเออว่าจังเว้าเนี่ยนะซื้อปุ๋ยไว้หลายๆก็ได้นะบำรุงมันคักๆตอนนี้นี่คอยเฮ็ดไป หลวงพ่อก็คอยใส่ปุ๋ยต้นใดที่มันทนทาน ที่มันบ่อ้อยมันบ่อ้ออ่อนอ่อนแออ่าที่มันบ่งอแงหลวงพ่อว่าบ่ใส่ปุ๋ยก็บ่เป็นหยังครับนั่นเห็นบ่ เออเอาใส่ต้นที่มันงอแงมันเป็นโรคนะมันเป็นโรคนะ อ่านี่ก็สูตรหนึ่งคือกันนะนี่เห็นบ่ต้นนี้ต้นลำใหญ่ที่สุดครับอ่าลำใหญ่ที่สุดแล้วก็ อ่างอแงอยู่สี่เทียเนาะหลวงพ่อเนาะต้นเนี่ย นะ ต้นนี้เป็นต้นที่ ต้นใหญ่ที่สุด ลำต้นเด้แต่ว่าบ่สูง อ่าบ่สูง แต่รักษามันอยู่จักเทียหลวงพ่อ รักษามันอยู่จักเทียเนี่ยเอ้า สามเทีย <laughs> มันป่วยอยู่สามเทียพี่น้อง อ่าปลูกวันที่ เอ่อเขียนไว้บ่หลวงพ่อเออนี่วัน สามหกห้าครับนี่ ปลูกวันที่สามเมษายนหกห้าหน้าแล้งครับหน้าแล้งได้ปีกว่าๆปีแปดเก้าเดือนแล้วเนี่ย อ่าปีแปดเดือนครับเนี่ยต้นนี้ ลำต้นใหญ่ที่สุดที่ ที่เห็นมาครับแต่ว่าอาจจะสูงบ่ทอทางพุ่น ครับอยู่ทางพุ่นนะ ต้นต้นนี้นี่ เป็นต้นที่เขาปลูกปลูกก้อนหมูเนาะหลวงพ่อเนาะ ปลูกปลูกแรกเลยปลูกปลูกที่แรกเลยต้นเนี่ย อ่าทดสอบที่แรกอืมที่ บ่ได้ใส่ทฤษฎีอย่าง <laughs> ปลูกแบบบ่มีทฤษฎีปลูกนะ บ่มีประสบการณ์พร้อมการรักษาพร้อมอ่าปลูกแบบ ให้ให้มันยั่ง เออบ่มีการดัดแปลงอหย่างต่างๆบ่มีการ บ่มีการผสม ผสมหลุม บ่มีการที่ว่าตัดรากอหย่างต่างๆตามทฤษฎีที่เขาสอนปลูกครั้งแรกก็คือเอาลงดินเลยค่อยมาคอยเฮ็ด หลังจากนั้นก็คอย ดูแล คอยศึกษาจากต้นอื่นครับอ่าได้ได้ความรู้จากต้นอื่นที่ปลูกแล้วก็ มาบำรุงต้นนี้ครับเพราะต้นนี้ป่วยอยู่สามเทีย อ่าที่ว่าป่วยเพราะหยังเพราะ เอาลงทีแรกเนี่ยมันบ่ถึกสูตร นะ เว้ยมันนี่นะตอนนี้ไหม เออมันแสงมันได้ นะเนี่ย ต้นหมอนทองเหมือนเนาะหลวงพ่อเนาะการันตีเนาะ อ่ามูลีคิงก็มีเลย เอออาตมาจำไม่ได้หรอกแต่มันไงกัน อ่าหนึ่งนี่ ทุเรียนอยู่นี่นี่สิเน้นว่าหมอนทอง แต่ว่าตอนอาตมาซื้อนี่หลายพันอยู่ ที่เป็นมูลีคิงอ่าเป็นเกี่ยวกับ อ่าพันธุ์เมืองลับแล อ่าอยู่ทางมือเหนือก็มี แล้วก็อ่าของ ทุเรียนภูเขาไฟครับ หลายนี่พี่น้อง อ่าบ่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 แม่นร้านเดียว ที่ที่สั่งมาบ่แม่นร้านเดียว อาตมา ที่ชอบซื้อจาก Lazada แต่ว่าได้โฆษณาให้เขาเจ้าเด้ สั่งมาจากอ่าอินเทอร์เน็ตนะนะสั่งมาจากอินเทอร์เน็ตแล้วก็ไปซื้ออยู่ร้าน ซื้ออยู่ร้านที่เขาวางขาย ร้านเขาวางขายเขาก็เอามาจากร้านทั่วทั่วไปอีกคือกัน เขาเสียอาจจะมาขายกินกำไรนะเป็นธรรมดาเพราะฉะนั้นนี่ ต้นนี้นี่ อาตมาว่า สูงครับ บ้านหนองตาไก้ ตำบลหนองทุ่มอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม นำพาญาติโยม เบิ่ง ต้นไม้ภายในวัดหนองตาไก้นะครับต้นที่ปลูกไว้หลายปีก็คือหนึ่งปีเจ็ดแปดเดือนแล้วบางต้น บางต้นก็เพิ่งได้สองสามเดือนบางต้นก็เพิ่งปลูกดูแลกันไปนะครับแล้วก็มาเบิ่งบรรยากาศวัดหนองตาไก้นะ ที่มีผลไม้นะครับช่วงแรกๆถ้าเห็นอาตมาก็คืออาตมาโชว์ต้นไม้มงคล มหาเศรษฐีที่เอามาสามต้นนะรวยรายวันสองต้น แล้วก็อีกสองต้นก็คือนะ เอาจำไม่ได้สุขสุขสมใจปองอีกสองต้นมีเจ็ดต้นนะก็เขาแถมต้นหนึ่งก็ก้าวหน้าก้าวหลังเนี่ย อาตมาจำซื้อบ่ได้พอเพิ่นบ่ได้ เพิ่นบ่ได้เขียนใส่ป้ายให้อาตมา ไปสั่งไว้เป็นอาทิตย์แล้วล่ะเขียนป้ายให้ในโยมอยู่ร้านดอกไม้นะ อาตมาจำบ่ได้ดอกนะเอาหมดหมดเวลาเอา เออเอาขอขอขอซ้ำนี่เด้อญาติโยมขอให้มีความสุขความเจริญมีอายุวรรณะสุขภละ ปรารถนาสิ่งใดเป็นไปโดยชอบประกอบโดยธรรมแล้วใส่เนี่ยขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงทุกประการขอเจริญพร